นะอย่ามาชี้
ตึ๊บเลย
เอ้า
อย่ามาชี้ทางนี้
แล้วไปจับนมเขาแล้วก็มาด่าคนอื่น
โอ้ยจะไปจับเขาทำไมล่ะเนี่ย
ก็เห็นอยู่เมื่อกี้จับนมป้าย่า
เฮ้ยถ้าเขาจับนมเขาก็ต้องพูดแล้วนะ
เขาไม่อยากจะพูดไงหลายครั้งแล้ว
เนี่ยพูดมากตายเร็ว
เนี่ยไปจับนมเขาเฉย
บอก FC เขา
แต่งเรื่องใน
เลย
เลยว่าแกรู้ทุกอย่างแต่แกขี้เกียจคือขี้เกียจลุกเดินก็เลยฉี่ลงกับพื้น
บ้าน
แหม
ซะเลยแต่ว่าอำพรางแล้วเอาเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว
มันก็มีบ้างแหละ ป้าจ๋าแก่แล้ว
เช็ด
เอาเดี๋ยวให้แกไปซัก
ถ้าคนฉี่ไม่รู้ตัวจะไม่เอาเสื้อผ้าเอาผ้านี้เช็ดฉี่ตัวเองคือรู้แต่ขี้เกียจลุกเดิน
อย่างน้อยแกก็เช็ดนะ
เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายซักผ้าฉี่ตัวเองนี่แหละไม่ให้คนอื่นซักให้เพราะว่าคุณหมอให้ จ้างคนอื่นทำให้แต่นี้จะไม่จ้างวันนี้จะให้ทำเองหมดเลยทั้งตะกร้านี้ เจอกันช่วงบ่าย
ป้าจ๋าอย่างน้อยป้าจ๋าก็ยังรู้มันเช็ดใช่ไหม นะ
ขอพระดำเนินการในบ้านที่แท้จริงนะสิ่งที่ไม่แท้จริงให้พระจับ
แล้วเมื่อกี้เรื่องจริงไหมที่เยี่ยวอ่ะ
มึงไม่ต้องพูดนะกูไม่มีร้ายอย่างที่แต่งเรื่องกันหรอกนะ
โอ้โหแต่งเรื่องยาย่าแต่งเรื่องนะ
นี่แหละคนเขาจะแอบมายิง
ป้าไม่ได้ฉี่เลยนะ
ไม่ต้องมาพูด
อ๋อแสดงว่าฉี่จริง
มึงเนี่ยพูดในปากหมา
แต่ยังดีนะป้าจ๋ายังเช็ดใช่ไหม
กูไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย
เพราะวันนี้แม่หนิงจะต้องซักผ้าให้
เจ๊อย่านั่งทับเจ๊ทับอย่า
เดี๋ยวจะให้ช่วยให้ทำกับแม่หนิง คนที่เราจ้างเขาที่คุณหมอจ้างให้ ซักผ้าเดี๋ยวจะให้ช่วยเขาวันนี้ไม่ให้เขาทำคนเดียวแล้วคุณต้องช่วยเขาเพราะคุณฉี่เลอะเทอะ
ป้าจ๋าไปช่วยเขาซักผ้านะ
คุณต้องรับผิดชอบ
ผ้าตัวเองผ้าป้าจ๋าที่เปิดเยี่ยวอ่ะ
เพราะผ้าของตัวเอง วันนี้ย่าพูดแล้วเมื่อวานอาจารย์หมอไลฟ์สดก็ยังพูดอยู่ว่าห้ามทำอย่างนี้อีก
โอ้ตายเลย
แต่วันนี้ก็ทำอีกครั้งที่สอง
ซักผ้าเองเลยครับแย่เลยคราวนี้
ต้องช่วยเขาซักผ้าเพราะเขามาฉี่ของตัวเอง เราทำผิดต้องรับผิด
ไม่เถียงเลยเว้ย
เข้าใจไหม
เงียบกริบเลย
เข้าใจไหมป้าย่าพูดเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
เจ๊ที่แท้จริงในบ้าน เจ๊จุกเจ้าหนาดานายมาโนด
ถ้ามีทำอีกนอนหน้าห้องน้ำนะ
โอ้ยมานอนหน้าห้องน้ำคุณไม่ต้องนอนบ้านฉันเลย
สัญญาก่อน ถ้าฉี่เรียกอะไรอย่างนี้อีกคุณนอนหน้าห้องน้ำแน่
โอ้ยฉันจัดการตัวฉันเองได้
ไม่ทำอย่าไปทำเลย
เดี๋ยวพี่โนดมาตำรวจเยอะแยะเลย
เมื่อเกะแต่ปากต้องทำ
แหมจีบปากจีบคอพูด
จีปากจีคอเถียงไม่มีรับผิดสักอย่าง
ไม่ได้เจ๊ เจ๊จะไปนอนหน้าห้องน้ำไม่ได้
เถียง
ไม่
นะ
ข้างกู
ได้นะ
ต้องไปนอนข้างในเลย
ต้องนอนในห้องน้ำไปนอนหน้าห้องน้ำขวางทางเขา
ต้องนอน ขวางทาง
มึงก็ไปนอนในส้วมเลย
เออ
เนี่ยถ้าไม่ใช้น้ำยานะไม่หายใช้น้ำยาเนี่ย
ป้าจ๋า ให้ป้าจ๋าไปนอนหน้าห้องน้ำไม่ได้นะมันขวางทางเขา
เหม็นหึงเลย แย่จริงๆเลยอ่ะ
ต้องไปนอนในห้องน้ำเลย
แย่มากๆเลยแหละคือว่าแย่จริงๆอ่ะสุดๆอ่ะ
เดี๋ยว ถอดชักโครกมาให้อันนึงเอาไหม
เอาไว้นี้เลยเอาไหมป้าจ๋า
เอาไว้
ป้าจ๋าเดี๋ยวเอาชักโครกไว้นี่อันเดียวนะ
มึงไม่ต้องพูดเลยนะกูเงียบแล้วนะกูรู้ความจริง
รู้ตัวสิรู้ตัวเราเถียงสิจะเอาให้อยู่หมัด
รู้ตัวดีอยู่นะ
ถ้าแกผิด
เลย
เดี๋ยวตำรวจก็มาแอบยิงคุณ
ถ้าแกผิดแกจะไปเถียง
ถ้าเขาไม่ผิดนะเขาถีทุกหาเลย
แกผิด โอ้ยไม่ยอมหรอกคนเนี้ยคนแบบนี้ไม่ยอมใครด้วย
คนนี้รู้ ไม่ยอมใครง่ายด้วย
มาเถอะกูไม่ผิดกูสู้ยิบตา
สู้ยิบตา
ชีวิตจริงฉันเป็นคนดีนะ
ใช่
ทำอย่างเรียบร้อย
ใครบอกเจ๊
มันบอกตัวเอง
จากนินรัตดาวาสนาดา
สนาดนัย
ด้านใน
ใน
มัน
มัน
มาโน
โนด
โนด
รัตนาวัฒนาสง
วาสนาดนัยมันโนด
พระสงฆ์กำลังจะสับเลยนะ
21
เรียกตำรวจมาแล้ว
เรียกมาเรียก
มาฝาดหน้าบ้านด้วยไม่ใช่แค่ที่นอนตัวเองเสร็จอย่างเดียวจบมานี่ออกมา
โอ้โหยเอาไม่ใช่
โอ้ย
ออกมา
เดี๋ยวผมพากให้นะ
นะ
ไปเอาไปฝาดหน้าบ้าน
ไปช่วยปาดโอ้
เราอยู่บนตึกนี้ต้องดูช่วยกันดูแล
ยมาภาษามา ช่วยปาดหน่อย
จะเอาเฉพาะที่นอนตัวเองไม่ได้
เริ่ม
ไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านฉันเลยนะพระสงฆ์พูดนะ
จะเสียงดังทำไมเล่า
ใช่ไหมเจ๊ใช่ไหม
ไวๆนะวันนี้
กำลังสับเลยคนมันตายถือปืนมาเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่เจ๊
จะเสียงดังทำไมเนี่ย
บ้านกูนะกูทำเป็นคนดีเลยนะ
อย่าอย่าอย่า
มึงตายเร็วอ่ะเดี๋ยวคนมาแอบยิงพระสงฆ์บอก
เอามา
จะเสียงดังทำไมภาษาไปช่วยปาดบ้านหน่อยไม่ปาดกันไหนเลย ไปหยิบไม่กวาดนะพี่ไม่กวาดอ่ะ ไม่กวาดอะหยิบมาสิไม่ใช่บอกให้โยหยิบไม่กวาดมา
หยิบไปกวาดเจ๊เดี๋ยวเราไปกวาดกัน
ในปากนี้คุณจะมาแอบยิงมึงพระสงฆ์บอก
เอาอย่ามาจ๋าหยิบไม่กวาดมา
จบเหมือนปอบเลย
หยิกกิบด้วยนะ
เจ็บ
หยิกโคตรแม่นเลย เอาไม่กวาดมาสิไม่กวาดอ่ะ
ไปฝาดหน้าบ้านให้เรียบร้อย นี่ตั้งแต่ตรงนี้ไป
ดูอีพวกนี้เนี่ย
เดี๋ยวชีวิตจริงเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมาโนด
ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียงฝาดไปเลย
เดี๋ยวเหอะมากันแล้ว
จะเอาจะกินกับนอนอย่างเดียวไม่ได้
กูเป็นคนดีนะบ้านกูกวาดเรียบร้อยนะ
ฝาด ฝาดเลย
อีพวกนี้ใช้เจ้าของบ้านฝาดบ้านนะ
เมื่อเรียบร้อยต้องฝาด
เนี่ยบอกพ่อมันนี่ สับด้วย
มันไม่ทำนามันทำลายตั้งแต่ยิ่งเป็นเด็กเลย เหี้ยยิ่งรัก
บ้านเธอเป็นคนดีนะ
ใช้เจ้าของบ้านฝาดบ้านได้ไงวะ
เจ๊รัตนาไปอยู่หลังบ้าน
ไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ย
ฮะไอ้โก้อันนะ
อะไรก็ไม่หลับไม่นอนเหรอ อ้าวป้าจ๋ากลางคืนไม่หลับไม่นอนเหรอ
ไอ้ควายดอง
เดี๋ยวฝาดเสร็จก่อนมี
ไอ้โก้มันบอกอยู่เนี่ยว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอน
เห็นไหมเห็นขี้ไหมเนี่ย เห็นไหม
บ้าเหรอ บ้าเหรอ
โก้ ป้าศรี กลางคืนป้าจ๋าไม่หลับไม่นอนเหรอ อ้าว
เป็นมันตี้ไอ้เหี้ยบ้า
แล้วทำอะไรไม่หลับไม่นอนป้าจ๋า แน่นอนตรงนี้มีสับ
นี่ ให้ทำงานไม่ได้ให้มาตรวจอะไรตอนทำงาน
เดชะวนาพระสงฆ์สั่งให้ทำอย่างนี้เลย
ไม่ต้องมาเดชะช่วงนี้กำลังทำงานไม่ต้องมาเดชะ
นี่แหละไม่ใช่ชีวิตจริงเดี๋ยวมาโนดมากับตำรวจเยอะ
รีบทำเลยรีบทำเลย
ใช้เจ้าของบ้านฝาดบ้านขึ้นใหญ่เลย
อย่าเอาแต่ไอ้นี่อย่างเดียวเลย กินกับนอนอย่างเดียวไม่เอาอะไรเลย
มาเลยต้องหุบ
เหรอ
เหรอ
เออ
มึงไม่ใช่ความจริงทั้งนั้นเลยนะตำรวจก็มายิง
ปากดีนะ
อย่าหุบปาก
ปากดีนะปากดีนะ
ไอ้เสื้อผ้าเสื้อมันใบนี้ดี
ทำเร็วๆนะ
เหนียวเย็บดี
เห็นไหมเวลารู้จริงๆฉี่จะไม่เถียงหรอกเขารู้
ไม่ต้องรู้หรอกเพราะความเท็จมากเลย
วัยรุ่นดู เถียงแล้วนะ
เออเถียงอีกเถียงอีก
limited ด้วย edition วัยรุ่นดูไบ
เถียงอีกเถียงอีก
วัยรุ่นดูไบไทยแลนด์
ทำผิดไม่มีรับผิดจะเถียงอีก
เหี้ยบ้า
ปากลงพื้นเลยนะ
เหี้ยบ้า
เดี๋ยวไอ้
อ้าวเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพูดมากจะเอาไม้กวาดตี
ว่าอะไร
อ๋อหนูไม่ได้พูดเลยเลยก้มกวาดอย่างเดียวเนี่ย
โอเค
ปากระยำอย่างนี้นะขอให้โดนใจเขามาแอบยิงเลยนะพระพูดอย่างนี้เลยนะคนที่ใช่ไม่ใช่พระสับหมดเลย
เมื่ อกี้บอกว่าพูดมากๆเดี๋ยวกูจะไม่ฝาดตีแม่งแล้วก็บอก
โอ้โหกูไม่ได้พูดคำนี้เลย
<coughs> ใช้กูจังใช้กูจังกูก็ฝาดอยู่เนี่ย
อ๋อกูไม่ได้ดำเนินพูดอะไรเลยนะ
ย่าว่าไงถ้าป้าด่าเมื่อไหร่ตีปากถ้าด่าตีปากจำได้ไหม
อ่ะ
ใครจะตี
สัญญากันไว้เดี๋ยวย่าจะตีเองถ้าด่า
เดี๋ยวมีคนมายิง
เมื่อไหร่ตีปาก
ไม่ได้ด่าเลยนี่มันพูดอย่างเงี้ยเนี่ย
โอเคไม่ด่าโอเค
เรานิ่งเงียบเนี่ยคนบ้านนี้พระสงฆ์บอกไม่ใช่กันเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
กำลังจับให้ตำรวจมาแอบยิงเนี่ย
ฝาดยังไงไม่หลบคนเนี่ย
พูดอย่างนี้นะชีวิตเราจะบอกให้ศักนิน
เจ๊วางนี้เจ๊วางนี้ นู้นหน้าบ้านเขาเจ๊
มึงชี้นิ้วกันอย่างนี้นะ
จ๋า
พระสงฆ์เอาตีนกระทืบแล้ว
กระทืบใคร
ไม่ดูมึงเลย
กระทืบไอ้คนที่ใช้ไงใช้ฝาดจังเลย
โหดแท้ผสมเนี่ย
ใช้เจ้าของบ้านฝาดบ้านเขาบอกจะไม่ฝาดตีมัน
แต่งเรื่องกันทั้งนั้น
ใช้เจ้าของบ้านฝาดบ้านได้ยังไงวะ บ้านเราใหญ่โตโมโหลาน ฝาดไม่ไหวหรอกเนี่ย ป้าจ๋า ป้าจ๋ากวาดไหว ป้าจ๋าป้าจ๋ากวาดไหวไหม ป้าจ๋า เฮ้ยไหวด้วยนะไหวด้วยนะ ไหวด้วยนะ เราถามดีๆดูเด็กจะไม่ฝาดตีเรา ไปย่า
อะไร
นี่เมื่อกี้ด่าแล้วไม่ฝาดตีด้วย
ป้า
ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอกว่าห้ามด่านะด่า
นี่ปากมันด่าเรากูอยู่คนเดียวเนี่ย
ใครด่าป้าจ๋าด่า
เดี๋ยวกูจะเดชะพระนามแล้วพระสงฆ์บอกให้เดชะพระนามที่พวกนี้จะเป็นคนอื่นหมด
เมื่อกี้ด่าเราแล้วเอาไม้กวาดตีเราด้วย
ปากมึงเนี่ยแหนมาด่ากูอ่ะ
ดีนะเราหลบทันโอ้ย
โอ้ยแต่งเรื่อง
เมื่อกี้หลบไม่ทันแขนขาหัก
เดี๋ยวให้ตายดูเลย
ดีนะเราหลบทันไม่งั้นแขนขาหักเลยเมื่อกี้เนี้ย
เอ้ยมันบรรยากาศปากพูดหมดเลยคนเดียว ไม่เป็นจริง
โอ้ยดูที่เอาไม้กวาดมาเริ่มตีเรา
ปากนี้จะบอกกับตำรวจ
นี่ถ้าโดนแขนขาหักไปแย่เลยเนี่ย บ้านฝาดบ้าน
ผ้าเช็ดเท้าสลัดด้วยนะคะคุณรัตนา
นะ
แกก็อยู่ในห้องนะ
สลัดด้วยเนี่ย
นี่จะสลัดแล้วเนี่ย
แล้วไม่ฝาดไอ้นี่ลงไปนะแหม
ไม่รู้ข่าวเมื่อคืน
เดี๋ยวความจริงเกิดขึ้นแล้วตำรวจ
เนี่ย ฝาดลงไปเลยนะฝาดลงนู่นเลย
ยิงไอ้เหี้ยเป็นวัยรุ่นเนี่ย5 คนลงมารถเลยรุ่นเขาคนแก่ยิงตายเลย
แล้วสลัด ก่อนจะปูพื้นสลัดก่อนทราย เยอะ
ตายหนึ่ง
เร็วเลย
รถแม่งเงียบเลยจัด
เดี๋ยวจะถูกต้องหาทนายมโนดจะเกิดขึ้นแล้วพระสงฆ์บอก
ให้กินน้ำหน่อยนะคะ โอ๊ะ ตายแล้ว ไอ้เหี้ยโต๊ะน้องโอ๊ต เหี้ยบ้าใครเป็นพาวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนี่ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
กินกันนอนกันอย่างเดียวเลยไม่มีลูกทำอะไรกันเลยเราจะกินยาอย่างเดียวเลย
ใช่เจ้า
ไม่มีฝ่ายทำอะไรกันเลยแต่ละคน
ใช่
ให้บอกกันทุกวัน
อะไรไม่ยิ่งมันนี่ว่าโต๊ะแตกแน่ เนี่ย ไอ้สัตว์ใครซ้อมไม่ตายวะเนี่ย เหี้ยบ้า มันหลบยังไงนี่โย
อะไรโก้
เนี่ยติดตังโยไว้มาเนี่ย
ติดไว้เท่าไหร่
10 บาท ไอ้เหี้ยไม่รู้เลยทดสอบ
คนอื่นทำก็ทำไปไม่ทำนอนนั่งเล่นอย่างเดียว
ป้าไม่รับไม่ใช่อ่ะ เนี่ย
เวลากินข้าวรู้เวลากันนะ
เนี่ย
โอเคครับวันนี้เป็นคลิปนะครับเป็นคลิปป้านาทำความสะอาด
แต่ทำงานต้องให้ใช้นะ
ตึกนะครับ บ้านหมอปลานะครับก็ใครเข้ามาแล้ว เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ โอเคครับขอบพระคุณครับ
ไอ้เหี้ยว่าแล้วไอ้โต๊ะ